สำหรับใครที่อยู่ประเทศไทยแล้วแบบไม่เก่งภาษาอังกฤษมาก่อนเลย แล้วอยากได้ทักษะการฟังเนี่ยมีวิธีหนึ่งที่ผมใช้แล้วมัน วิธีนั้นนะครับก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยครับให้เป็น ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย หมายความว่าถึงแม้เราอยู่ไทยเราใช้ภาษาไทยพูดกับกับผู้คนก็ตามไงครับแต่ว่าไม่ว่าเราทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ไปนั่งรถหรือแบบกำลังเดินทางหรือแบบว่าอาบน้ำอยู่หรือนอนอยู่เงี้ยครับ ก็เปิดภาษาอังกฤษฟังตลอดเวลาเลย ซึ่งเจใช้วิธีนะครับคือไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่อาบน้ำเดินทางนั่งรถอย่างเงี้ยครับหรือแบบ ว่างๆอะไรเงี้ยก็จะเปิดฟังและก็ฟังแบบไม่รู้เรื่องเลย ฟังแบบไม่รู้เรื่องเลยเป็นระยะเวลาปีกว่าๆนะผมพูดเลย ซึ่งมันทำให้ทักษะการฟังผมดีขึ้นมากๆจริงๆ อย่างของผมในช่วงเริ่มต้นเนี่ยครับผมดูโดราเอมอน โดราเอมอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ ผมดูโดราเอมอนภาษาอังกฤษ ผมอ่านหนังสือการ์ตูนโดราเอมอนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่ารู้สึกว่าโดราเอมอนเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เจอเพื่อน เจอไจแอนท์เจอซูนานิโอ เจอซูนิโอ เจอชิซุกะอย่างเงี้ยมันมีความแบบเจอในโรงเรียนเงี้ยมันมีมันเป็น vocab ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็โดราเอมอนผมถือว่าผมรู้สึกว่ามันง่ายมาก ซึ่งผมเอาการ์ตูนโดราเอมอนไปฝึกทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนเลยในช่วงเริ่มต้นเพราะว่ามันเป็น vocabulary ที่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น conversation ในชีวิตประจำวันเรา ซึ่งถ้าใครอยากที่จะฝึกภาษาเนี่ยเจก็แนะนำเรื่องโดเรมอนถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันเจแนะนำเป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งอยากบอกทุกคนอีกอันหนึงนะครับผมถ้าใครฝึกภาษาอังกฤษแล้วมันได้จริง ก็คือพอเรา up ระดับเรารู้สึกว่าเฮ้ยโดเรมอนมันพูดช้าไปแล้วนะในภาษาอังกฤษนะครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนั่นคือเรื่อง Phineas and Ferb Phineas and Ferb เนี่ยถือว่าเป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่พูดค่อนข้างเร็วมากๆ เร็วสุดๆเลย ถ้าฟังเรื่อง Phineas and Ferb ได้เนี่ยผมว่าการที่คุณไปต่างประเทศ ไปไปอเมริกาหรือไปไปไปอเมริกาที่แบบเขาพูดเร็วๆเนี่ยผมคิดว่ารอดแน่นอนเพราะ Phineas and Ferb เนี่ยคือพูดเร็วมากๆเร็วสุดๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายของเจแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษของเจว่าเจฝึกมาได้ยังไง ก็ part นี้เป็น part ฟัง แต่แน่นอนว่าอยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ใช่แบบเจทำอย่างเงี้ยสิ่งเนี้ยคือเจไม่ได้แบบไปหาอะไรมาเองหรือแบบว่าคือเกิดมาแล้วมันได้เลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เจอยากจะบอกเลยก็คือเจมาฝึกตอนปีหนึ่งเนาะ เทอมสองด้วยก็ปีกว่าๆก็ได้ทุนเรียนต่างประเทศ แล้วก็อันนึงก็คืออยากจะขอขอบคุณอาจารย์ท่านนี้มากๆนั่นคือดรขวัญนภาชูแสง เป็นทั้งน้าและเป็นทั้งอาจารย์ผมเลยก็ เป็นคนที่ให้เทคนิคผมมาจากเด็กที่ไม่มั่นใจ จากเด็กเกรด สองจุดห้า จากเด็กที่แบบว่ามองว่าตัวเองไม่เก่งไม่มีความสามารถนะครับผมก็แบบ ฝึกพูดภาษาอังกฤษได้เยอะขึ้นมากเลยได้โอกาสในการทำงานได้โอกาสในแบบ หลาย ๆ อย่างในชีวิตแล้วทำให้ผมมีความสุขขึ้นมากๆเจก็อยากจะบอกเพื่อนว่าสามคลิปที่จะทำมาเจทำด้วยความตั้งใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษก็อยากจะให้คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยได้ภาษาอังกฤษครับผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะมากน้อยแค่ไหน แต่ก็เจทำเต็มที่อนาคตเจอาจจะเหมือนแบบเติบโตขึ้นไปอีก หรือแบบว่ามีความรู้ในการอธิบายได้ดีขึ้นอีก ก็อาจจะมาอธิบายใหม่ แต่ว่าสำหรับปีนี้เจอาจจะขอจบการนำเสนอภาษาอังกฤษไปเพียงเท่านี้และขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปเจนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามเจได้เรื่อยๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย